ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามี trick ดีๆ ในการทำตัวหนังสือแบบนี้เนาะ ในแอปที่ไม่ต้องเสียตังค์ก็คือแอป iBit นะคะทุกคน ก่อนแรกนะคะ เราก็กดมาในที่แอป iBit ก่อน แล้วก็เข้าไปในแกลเลอรี่ของฉัน พอเราเข้าไปในแกลเลอรี่ของฉันปุ๊บ มีตัวเครื่องหมายบวก กดไปตรงเครื่องหมายบวกค่ะ แล้วก็กดไปโอเคเลยนะคะ เราตั้งหน้ากระดาษไว้ 2,500 คูณ 2,500 เนาะ แล้วก็กดมาตรงอักขระนะคะ แล้วก็จิ้ม เอาปากกาจิ้มไปตรงหน้าจอเนาะ ถ้าใครมีปากกานะคะ ก็เอามือจิ้มไปเลยค่ะ ตรงหน้าจอนะคะทุกคน คือเราคิดอะไรไม่ออก แล้วตอนนี้เรากำลังคลั่งรัก NCT Dream มากๆ แล้วเราก็ ค่อนข้างที่จะเมนเฉินเล่อนะคะ แล้วก็เลยพิมพ์ไปคำว่าน้องเล่อค่ะ อย่างแรกนะคะ ก็คือคิดอะไรไม่ออก เอาคำว่าน้องเล่อก่อนเลยแล้วกันค่ะ เพราะว่าเป็นเมนเราเนาะ อ่ะ พอเราก็ได้คำว่าเฉินเล่อเสร็จแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ไปกดเพิ่ม layer ค่ะทุกคน ก็จะเป็น3 layer แล้วก็กดตรง รวม layer เนาะ เอา layer ที่3กับ layer ที่2มารวมกันนะคะ แล้วก็กด Alpha Lock นะคะทุกคน เพื่อ แล้วก็กดมาที่แปรงเนาะ เพื่อเราจะระบายสีน้องให้ไม่ออกจากขอบตัวหนังสือนะคะทุกคน นี่ก็ระบายไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราจะเปลี่ยนสีบางตัวเฉยๆนะคะ บางตัวเราก็จะไม่เปลี่ยนเนาะ เพราะแบบ สีที่เราแบบพยายามทำให้สีน้องมันหนุ่มดิบอะ มันเชลเลอร์ แล้วก็ ทำไป ทำไป เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่ามันหนุ่มหนิบเองนะคะทุกคน มันต้องน่ารักมันลูกฉันนะคะ แล้วก็ทุกคนพอระบายเสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็ แล้วก็มาดูรายละเอียด ตอนเนี้ยค้างกูไม่รู้กูจะทำอะไรต่อ เอ๊ะ ต่อมานะคะ แล้วก็มากด ฟิลเตอร์นะคะทุกคน ปุ๊บ พอเรามากดฟิลเตอร์ แล้วก็หาทันทีเลยค่ะ คำว่าเส้นขอบนะคะ เส้นขอบคู่ด้านนอกเนาะ แต่ว่าเนี่ยลืม อย่าลืมนะคะทุกคนว่าเราอะต้องกดให้มันเป็น แบบนี้ก่อน ไม่มีพื้นหลังก่อนนะทุกคน แล้วเราก็มากดเนี่ยเส้นขอบด้านนอกนะคะทุกคน ปึ๊บ มันจะมี layer ปัจจุบันกับ layer ด้านบนนะคะ เราคลิกไป layer ด้านบนเนาะ เราก็เลื่อนดูความหนารอยหยักอะไรเงี้ย เลื่อนดูได้เลย เราพอใจตรงขนาดนี้แล้วก็โอเค พอใจนะคะ ก็กดไปนะคะ ต่อมานะคะ เราก็ จะคัดลอก layer นะคะ ค่ะ เราก็กดไปตรงอันนี้แล้วก็คัดลอก layer ปุ๊บ คัดลอก layer นะคะ ให้มันเป็น2 layer เนาะ แล้วก็ดึง layer อันแรกลงมานะคะ ปุ๊บ ให้มันเป็น แล้วก็เราก็ล็อกไว้เพื่อจะระบายสีให้น้องแบบมี เขาเรียกอะไรอะเพิ่ม layer อีกชั้นหนึ่งไปนะคะ ให้เป็นอีกสีหนึ่งให้มันดูแบบตัดกันหน่อย มันก็ไม่ค่อยตัดกันเท่าไหร่เพราะตอนนี้แบบคิดสดมากทุกคน ไม่ได้ plan อะไรไว้ก่อนเลย จริงๆนะ แล้วต่อมานะคะ แล้วก็มา layer ที่4 layer บนสุดเนาะ layer บนสุดเรากดไปที่การ ตัดออกนะคะ พอเรากดไปที่การตัดออกปุ๊บ เราก็ มากดตรงที่แปรงนะคะ แล้วก็เอาจิ้มสีขาวเนาะ แล้วก็ระบายระบายน้องนะคะ คืออยากให้น้องอ่ะได้สีเป็นชั้น เป็นชั้น เป็นเหมือนว่าเรียงชั้นมาอะไรเงี้ย แบบ อ่อน เข้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ระบายระบายก่อน ตอนนี้คือเราระบายสีขาวก่อนเนาะ ระบาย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 ไปนะคะ พอเราระบายเสร็จนะคะ ได้มุมที่ว่าโอเคแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็กดมาที่ layer เหมือนเดิม แล้วก็ลดตรงที่เราวงกลมไว้เลย จนกว่าจะพอใจอะทุกคนว่าเราอะ พอใจแบบไหนนะ พอใจแบบสีแบบไหนอะเราพอใจตรงนี้แล้ว เราก็พอ ค่ะ ก็คือได้น้องเล่อน่ารักมาก ตอนนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะทุกคน คือง่ายมาก เราก็มาเพิ่มไข่ดาวนะคะ เพราะว่าน้องเล่อรักน้องมาร์กเนาะ เราก็รู้ว่าอยากได้น้องมาร์กเป็นลูกชาย แล้วก็เลยเพิ่มไข่ดาวไป ให้ด้วยฟองหนึ่งนะคะทุกคน ก่อนที่เราจะวาดรูปนะคะ ก็คือเราเพิ่ม layer ก่อนเนาะ เราอาจจะไม่ได้พูดก่อนหน้านี้ไป เราเพิ่ม layer นะคะ แล้วก็วาดไข่ดาวให้น้องไปเนาะ พอวาดไข่ดาวเสร็จปุ๊บ เราก็อยากให้มันมีมิติหน่อย แล้วก็ไปเลือกสี เอ๊ะ เอาสีอะไรดี ตอนแรกจะทำปากยิ้ม ก็เลยอ่ะ ไม่เอาแล้ว เดี๋ยว ดูเยอะ มันดูแบบไม่ค่อยสวย แล้วเราลองวาดดูอะไรเงี้ย ก็เลยทำมิติให้ละกันอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วนะคะทุกคน หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะทุกคน